เอ๋ก็มาตอบลานกว้างใหญ่นะลานจอดรถปะ โอ้ยภาพสวยมาก ให้ทำหน่อยเอ้ยโอ้เป็นฉากนี่หว่า มันได้กว้างจริงนะครับ น่าจะเป็นฉากกั้น โอ้ what ฉากกั้นทั้งฝั่งนี้ทั้งฝั่งนี้ โหเล่นกับตาเราดีมาก นี่แหละคือวงการสถาปนิก ใช่แล้ว แสงไฟอยู่ตรงเออหรือว่า ช่องนี้ ช่องนี้อ๋อนี่ไงมีลานจอดรถอยู่ตรงนี้ อย่าบอกเป็นรูปเองนะ โอเคว่าแล้ว อ๋อ ไอ้นี่โผล่มา พอบละคร หนัง ดูดิมีไฟตรงนี้ด้วยวาดได้สวยมาก ห้องนอนห้องนอนเรา ปิดนะครับปลุก โอเคตื่นมา กับห้องเก็บเสียง โอ้เสียงดนตรีของข้างเนี่ย อันนี้เป็น ไว้กันเสียงฟองน้ำ เฮ้ย กันเสียงสะท้อน โอ้โห โอ้โหอย่างดัง มันจะแตกปะเนี่ยฮะ พื้นจะแตกปะ โอเค ผมเริ่มเข้าใจมุมมองแล้วเอาใกล้ๆนะ ไป เฮ้ยไม่ใช่นะครับ อะไรเนี่ย มา mission แรกก็ ไม่งงเลยมีเสียงเพลงตรงนี้ บ้านนี้ ต้องมีอะไรหลอกแน่เลย โอเค นี่ครับ เออโผล่มายังเป็นกำแพงอยู่เลย ทำไมมันมีไอ้นั่นหลุดออกมาด้วย เศษฝุ่นจากฝ้า โอเค ผมลองดูนะ เพราะว่าตรงนั้นมันมีรูปรูปแบบอยู่ นี่ปะ ใช่ไหม มีเสียงเพลงมาจากตรงนี้ด้วย ไม่ได้ ต้องที่ไหนสักแห่งนั่นแหละ นี่นี่นี่มีช่องตรงนี้ ดูสิ เข้าไปได้ปะ ไม่ได้นะครับ ช่องเหรอ ประตูเรื่องนี้ หลังนี้เหรอ ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร แค่มาสำรวจพื้นที่เฉย มีเสียงเพลงนะอันนี้ โอเค เข้าไปสู่จุดนี้ก่อน ทำยังไงล่ะทีนี้ สำรวจใหม่สิ อันนี้เราตัวใหญ่อะ โอเค โอ้ ว่าแล้วมันให้ทำลายห้องนี้ มีป้ายอยู่ตรงนี้ เฮ้ย สุดสเต็ปกระโดดขึ้นป้าย เอ๊ มา เข้าไปเลย ยังไงเนี่ย ได้อีกแล้วอ่ะ เกี่ยวกับอะไรสักอย่าง อย่างนี้เหรอ อ๋อ ให้เราหยิบเข้าไปพร้อมกันนี่หว่า จะเกิดมิติของความฝันระเบิด เฮ้ย เริ่มแตกเป็นเสียงๆ เฮ้ย เข้าอยู่ภาวะนิรันดร์ โอเค เป็นแสงขาวแล้วครับ โอเค แล้วไงต่อ ต่อท่านผู้ชม save save โอเค จุดตรงนี้ ไป เฮ้ย ลอยได้อะ มีซากปรักหักพังอยู่ข้างนอกนะครับ โอเค ไปกันต่อ ทางออก หรือไม่ใช่ทางออก ขึ้นไปเลย สู่สวรรค์ เออ มันไอ้เมื่อกี้เราจะผ่านเข้ามาแบบ แสงสีขาวนะก็คือว่า เป็นเหมือนการแบบเอาวัตถุสองวัตถุ ที่เป็นประตูมิติสองประตูมิติเข้าไปในทางเดียวกันนะผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันน่าจะทำให้เกิดการระเบิด ของมิติ นั้นผสมเข้าปนเปด้วยกัน โอเค มาถึงจุดนี้แล้ว ก็ ไปต่อ ไม่รู้ว่าจะใกล้จบหรือยังนะ แต่ดูเหมือนมัน น่าจะใกล้จบแล้ว โอเค มาตรงนี้ เอาสีดำออก ไปประตูนี้ อืม โอเค อันนี้อะไรเนี่ย Deception จุดขาวโพลน ไปตามทางของเราเลยเหรอ กลับคืนสู่ธรรมชาติเหรอให้กลับคืนสู่ธรรมชาติ เดี๋ยวต่อคอมนี้ก่อน ใช่โต๊ะเรดิโอ มีเวลาบอกตลอดเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปเรื่อยๆเลย ไปสู่ที่ที่ซึ่งไร้จุดหมายแต่ว่าจุดหมายน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ไม่ได้ไร้จริง อ๋อ ตายไปแล้วเราจะเป็นอย่างนี้ปะเนี่ย ในมิติที่ซับซ้อนอย่างนี้ปะเนี่ย ท่ามกลางความเงียบเหงาเปลี่ยวเฮ้ย แล้ว ลงนรกมาแล้วครับเมื่อกี้สวรรค์ อยู่แบบนี้ก็คงเหงาแม่ดู ถึงจุดจุดหนึ่ง เราจะต้องไปอยู่อย่างนี้ก็ได้ กับความมืดมิด ความขาวโพลน โอเค ตกไปแล้ว แล้วเราก็จะตื่นขึ้นมาความจริงว่า ทุกสรรพสิ่งคืออะไรกันแน่ มนุษย์อาจจะเป็นเพียงแค่สสาร ที่จับต้องไม่ได้ก็ได้ ก็เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่รู้ที่มาที่ไป โอเค ไต่ขึ้นไปเนี่ย ไต่ขึ้นไปบนลังกระดาษ ใช่ครับ นี้ขึ้นมาตรงนี้ ใช่นะ ซับซ้อนขึ้นอีกแล้ว ตรงนี้ก็ไม่ใช่ สำรวจให้ทั่วเกมเนี่ย จะมีจุดจุดหนึ่งที่แบบ เป็นทางที่เราจะไป นี่เหรอ อืม นี่ก็ไม่ใช่นะ โดดขึ้นนี้ โอเค โดดขึ้นกล่องนี้ โดดขึ้นข้างๆนี้ มาครับ ช่องนี้มีไหมช่องลม มีช่องลมนะอันนั้น นี่ปะ เฮ้ย ใช่ด้วยครับ โอเค มีทางชี้ให้เราเดินไปข้างหน้า โอเค สู่วิมานสีขาวแล้ว วิมานแห่งเมืองลับแล มีอะไร มีอะไรอยู่ไหมข้างหน้า แต่รู้ไม่มีใครอยู่รอเราเลย ไปครับ ความฝันนี้ต้องจบลง ด้วยจิตวิญญาณที่แน่วแน่ของเรา เออเฮ้ ทางออกอยู่แค่ข้างหน้าเอง อ๋อ ทำเป็นกล่องครับ ขึ้นไปได้ เล่นกับสีเล่นกับอะไรดีมากเลย โอเค ก็โอ้โห มีตึก พังแถวนั้นครับ นี่ให้เราทำอะไรเนี่ย โอเค แล้วเดินไปซากปรักหักพังนั้นเลย จะเดินไปนะ เดินไปพร้อมกับคุณผู้ชมไหม <laughs> เล่นยังง่วงเองเลยเขียนนะ ถึงจะสนุกก็เถอะเออ โอเค ผมเล่นต่อกันเลยนะ แค่ตัดไปเฉยตัดเป็นคลิป เฮ้ย ปิดไฟแล้ว โอเค หันมาครับ จุดจุดหนึ่งเราอาจจะได้ พบความซับซ้อนนี้ก็ได้ ในชีวิต บันไดอ่ะ ให้เราขึ้นไปอ่ะ มีหลายทางมาก บันไดอยู่อันหนึ่งนะ หยิบได้ไหม อ๋อหรือให้เข้าไปเลยอ๋อบันไดหลอกครับ มันเล่นกับมิติดีมาก หยิบได้ไหมอันนี้หยิบได้ไหม เดินตรงไปกัน ติดแล้ว อ๋ออันนี้น่าเป็นบันไดนะสีดำขึ้นไปได้ โอเคผมก็ลืมนึกเลย มันเข้ามาแล้วส่วนมากมันจะเป็นแบบนี้ครับ เกมเกมไขปริศนา มันจะเล่นกับสิ่งที่เราคาดไม่ถึง โอเค เข็มขัดสั้นนะครับคาดไม่ถึง <laughs> เข็มขัดยาวก็จะคาดถึงนะ นี่อะไรเนี่ย เขียนดูว่าจะเข้าสีดำได้นะ อยู่ข้างบน ขอดูหน้าต่างนี้ก่อน จุดขาวโพลน ไป ไม่ได้แล้วอะ กลับไปกลับมา ดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ กลับไปฝั่งเดิมสิ กลับมาที่เดิมนะ ไม่ แม่ เอาวัตถุนั้นลงมาได้ปะ หรือว่ามันต้องเข้าไปสีขาวนี่โอเคนั่นว่าแล้วเข้าสีดำไม่ได้แต่เข้าสีขาวได้ครับ โอเค จุดจุดนี้แล้วเราจะเดินไปไหนต่อ อ๋อนี่มีประตูอยู่ตรงนี้ เข้าสีดำได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ เออ ถึงเมืองนี้แล้ว save จุด save โอเคทำอะไรเนี่ย เราจะเข้าประตูนี้ไปก่อนนะครับ เข้าไปกัน เฮ้ย พื้นที่ทะเลทราย โอเค พักกินน้ำมาครับ เล่นมายาวนานมาก ผมจะทำให้จบในวันนี้แหละ จะเล่นให้เคลียร์ไปเลย ไม่มีดูคนอื่นนะ เล่นเลยเล่น ตามความสามารถครับ โอเค ไอ้นั่น ทำอะไรเนี่ย สีขาวก็ไม่ได้ สีดำก็ไม่ได้ ตัวทะเลทรายอ่ะ อ๋อ แล้วเอานี้ไปวาง โอเคครับ วางแล้วจะไม่ตกลงไปนะ ใช่ด้วยใช่ด้วย โอเค อ้าว อะไรเนี่ย ว่าว่าอันนี้มันน่าจะวางสีดำนะ สีขาว โอเค ขาวนะครับ ไปก่อนไปหยิบ สีดำ ตกแล้วตก ฮึบ หรือว่ามันไม่เกี่ยวอะแล้วเมื่อกี้เราหยิบไวเกิน เรายังไม่ทันได้เดินมา โอเคถึงแล้ว เข้าไปเลย โอเค ตกลงไป นี่น่าจะหลอกนะเดี๋ยวเช็คก่อนนั่น ว่าแล้ว เข้าสีดำนี่วะ ได้ สีขาว ซีโร่ อ้อมอันนี้ไปอ้อมนี้ไป ไม่ได้นะครับ หยิบหยิบอันนี้ได้ ขอลองอะไรหน่อยแล้วกัน ว่ายังไงเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนนู้น ว่าหยิบอันนี้ลงมาเลยไม่ได้นะครับ ประเด็นคือเราจะขึ้นไปยังไงอะดิ โอเคต้องใช้หัวคิดหน่อยแล้ว มาใหญ่บอกเอฟเลย เขาไม่ได้ อันนี้ก็ทะลุไม่ได้นะ ทำกำแพงไปทีละส่วนนะ ไม่มีไม่มีอะไรนะ ดูก่อนมันสิ้นสุดสี่เหลี่ยมแค่ไหน ศูนย์อยู่ตรงนี้แหละ ว่าให้เอาวัตถุนี้เข้าไปข้างใน อ๋อ นี่ครับผมว่าแล้ว อ๋อแล้วเราก็จะมาเจออันนี้ เออ เราต้องวัตถุนี้ฟังก่อน วัตถุทะลุมิติ โอเคมาแล้ว เฮ้ นี่เราเก่งกันนะเนี่ย เอ๊ะ วางมือจากเกมยิงปืนมาเล่นเกมแนวนี้บ้าง ผ่อนคลายสมองครับ หรือว่าจะเครียดหนักกว่าเดิม โอเคถึงจุดนี้แล้ว โอ้ โอ้ อยากตื่นจากความฝันไปพบแม่แล้วอ่ะ <laughs> ใช่นะครับไม่ใช่โอเค ทำไปหลายเสียงเลย สวัสดีเอ้ยร้านเอ้ย โอเคมาถึงจุดนี้แล้วไปกันต่อเลย โอ้ เอาตรงนะผมชอบเกมแบบนี้นะ เล่นเพลินดี เกมที่ใช้หัวคิดอะ เกมแนววิปริตผิดเพี้ยน คุณจะผู้ชมจะชอบหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ ก็ลองเล่นได้ กาปลุกแล้ว โอเค ให้ลงไปข้างล่าง โอ้ ระเบิดเวลาเปล่าตัวบอกเอฟเลย ลงมาเรื่อยๆปุ๊บ เจ็ด นาฬิกา รีบมาเราเรียน เฮ้ย แปดนาฬิกาแล้ว เคารพธงชาติ โอเคตื่นมาแล้ว ฮึบ อ๋อ วาร์ปมาตรงนี้เลย ให้เราทำอะไรเนี่ย หรือว่านี่คือความจริง อืม เฮ้ย มาตรงนี้แล้วอ่ะ วาร์ปมา เดินไปเรื่อยๆครับ หรือว่า หรือว่าเป็นจุดจบแล้ว อืม น่าจะจบแล้วครับ ผู้ชม ให้ดูฉากที่เราเคยผ่านมานะ ก็กลับไปจุดกำเนิดเลย โอเค ตัดมาเรื่อยๆ อืม นี่เราผ่านมานานเหมือนกันเลย ในความฝันมานานมาก ตัดมาอ๋อด่านนี้ อันที่ โอ้มีอันนี้ครับ ด่านใหญ่ อ๋อนี่ไงฉากละครชอบมากเลย ทีนี้ผมเป็นมุมที่ทำสวยอยู่นะ พอดีผมเป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้ว โอเค โอเค ซึ่งทุกๆวันเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนได้ คนย่อมมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ <coughs> สามารถที่จะล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาครั้งอีกครั้งได้เสมอ เลย โอเคไป ไปเรื่อยๆครับ นี่จากน่ากลัวกลายเป็นไม่น่ากลัวแล้วอะ เฮ้ย โหเราผ่านมานานเหลือเกินนะเนี่ยผ่านมาหลายด่านเลยอะ ผมจะเดินไปเรื่อยเลยนะอันนี้น่าจะใกล้ตื่นจากความฝันแล้ว เพราะส่วนมาก ฉากหนังอย่างนี้มันก็จะเป็นจุดจบของเรื่องครับ เรื่องที่ดำเนินมาไกล นี่เราหยิบอะไรไม่ได้แล้ว เราได้แต่เดินครับ เดินไปเลยนักสืบ jigkinjack เดินไปสู่ทางออก โอเคออกกลับมาเริ่มจุดแรกครับ กลับมาเริ่มด่านแรกๆเลย อี พี แรกเลย มาห้องนี้ อ๋อสัญญาครับมาเซ็นสัญญาออกอ่ะ Wake up ตื่นขึ้นมา ได้แล้ว Superliminal ดินแดนเนรมิต พิชิตความฝัน